สำหรับคนที่เล่น Valo แล้ว ลากเมาส์แล้วสะบัดเมาส์แล้วคอมกระตุกอ่ะ บางทีปัญหาอยู่ที่เมาส์ของตัวเราเองนะ สังเกตดู ดูที่ซ้ายบนอ่ะ FPS ผมอ่ะ มันจะเหวี่ยง เวลาผมสะบัดเมาส์เห็นปะ ทีนี้ผมเพิ่งค้นพบวิธีแก้ปัญหา คือมันเกี่ยวกับ polling rate ของเมาส์ สังเกตดู ถ้าผมสะบัดเนี่ย FPS เหวี่ยงเลย นี่ผมจะไปปรับ polling rate ของเมาส์ ผมใช้ เมาส์เป็นตัวนี้นะ Razer เป็นเมาส์ wireless แล้วผมก็ไปปรับ polling rate จาก 1,000 เป็น 125 คือถ้า 1,000 เนี่ย มันจะกระตุก พอผมปรับเป็น 125 แล้วอะ มันจะเสถียร คือ เล่น FPS เขาบอกให้ปรับกันน้อยๆนะ เพื่อที่จะแบบ ถ้ามือมันสั่นอะไรเงี้ย มันจะได้เมาส์มันจะได้แบบ ไม่ขยับ นี่พอผมปรับเป็น 125 เห็นไหม พอสะบัดแล้วมันก็จะนิ่งขึ้น มีผลจริงๆ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นบั๊กที่เกม แต่ผมได้เล่น Overwatch กับ CSGO ไม่เป็นนะ อาจจะเป็นเฉพาะ Valorant กว่าจะเจอ แพดของเมาส์ก็อาจจะเกี่ยวนะ บางทีอ่ะผมเล่น 1,000 เฮิร์ตซ์นั่นแหละ มันก็ไม่กระตุก ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร จะเป็นที่แบต พอข้อมูล การส่ง polling rate มันไม่เสถียรมันก็เลยแบบ ทำคอมกระตุกได้ด้วย เพิ่งรู้เหมือนกัน เผื่อใครสะบัดเมาส์ลากเมาส์แล้วกระตุก แล้วแก้ไม่ได้สักที ลองวิธีนี้ไปดู ครับ ขอบคุณครับ ดู นิ่งขึ้น